และตอนนี้คณะสำรวจก็ได้แยกทีมออกเป็นหกกลุ่มเพื่อความปลอดภัย เจี๊ยก เจี๊ยก ต่อแตะ ต่อแตะ โค เฮ้ย ชิง ไล่ เอ้า พวกมันไล่กวดเข้ามาทุกทีแล้ว ข้าจะตอจะต้านพวกมันไว้เอง พวกเจ้ารีบหนีไปเลย แต่ว่าเนี่ยลีเจ้า อย่ามัวแต่พิลี้พิไลอยู่ ข้ามีแผนรับมือไว้อยู่แล้ว พวกเจ้ารีบไปจากที่นี่ซะ เชอะ เนี่ยลี อย่าทำอะไรเกินตัวล่ะ รีบตามพวกเรามาไปพบที่จุดหมายด้วยนะ อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลย แน่นอน ตุม โฮ อา เอาละ โอกาสมาแล้ว มือมันติดอยู่ บุมเบอร์แรงดาบโทสะ ชุบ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  ได้โปรดโดนมันทีเถอะ เพ่ง บ้าเอ้ย มึงกัดดาบทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ ทำไงกันเนี่ย ซื้อมาแพงด้วย ว้า ฮึบ โห เวนเอ้ย งั้นเจอนี่หน่อย สัตว์อสูร